หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับ เด็กๆมานี่แล้ว
ครับ
วันนี้เรามีภารกิจอีกแล้วครับ
ไปกินเลยครับ
วันนี้เรามีภารกิจซื้อไอติมตามสี เดี๋ยวให้เด็กๆทั้ง4คนนะครับ ไปซื้อไอติมมา แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือต้องซื้อตามสีเสื้อของตัวเอง
โชคดีเว้ย
สีแดงสีแดง
วันนี้ความจริงผมจะใส่เสื้อสีลายแล้ว
ถ้าใครซื้อมาแล้วไอติมไม่ตรงกับสีเสื้ออดกินต้องเอาไปเก็บ โอเคไหมอ่ะไปซื้อกันเลย
ได้ มาขอซื้อ
ไปซื้อกัน
ผมว่าผมน่าจะเอาได้ไอติมรสแตงโมนะสีแดง ไปแล้วจัดตรงนี้ก่อน
เราก็ต้องไอ้นี่ก่อนนะทุกคน
เนี่ย
สตรอเบอรี่
สีแดง สีแดงเยอะมากเลยท่านผู้ชม
สีขาวดำก็มีนะ
เอาเลิกเสร็จยังสรุป
ต้องร้อยยามเนี่ยแหละ พวกเราเสร็จแล้วแต่อันนี้ไอติมมันจะละลาย
ให้ยัดเลือกแล้วกันครับ
มัสเมลโล่สอง
ผมเอาไปนั้นเยอะแล้วกัน จ่ายตังค์ เฮ้ยข้าไปก่อนแล้วนะ
โอเค กลับมากันแล้ว
ครับกลับไปแล้ว
และไอติมอ่ะ
ไอติมนี่ครับ
นี่ค่ะ
เรามาลุ้นนะว่าจะได้สีอะไรมั่ง โอเค
ผมสีฟ้ารับประกัน 100% ได้ครับ
ค่อยๆเปิดแล้วครับ หยิบมาทีละแท่งเลย ล้วงมาทีละแท่งเลยพี่เกต
ของ ผมได้ EQ 300มาจากพี่เกต
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้สีอะไรมามั่ง นี่ครับ วันนี้เป็นไอติมตามสีเสื้อนะครับ
พี่แบงค์ พี่แบงค์
โอเค
นี่
แท่งที่หนึ่ง หูไอติมโอริโอ
ถูกต้อง
ไอติมอันนี้มีลักษณะเป็นสีขาวกับสีดำใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
โห
กางเกงสีดำครับ
อันนี้เหมาะกับอันนี้ของใครครับ
ของเบส
ของพี่เบสเหรอเฮ้ย
เบสมีสีขาวกับสีดำพอดีเลย
ได้
ผ่านเปล่าไอติมโอริโอกับชุดพี่เบสทุกคนว่าผ่านไหมครับ ผ่านไหมครับ ผ่านนะบ้า ได้แล้วต่อไปต่อไปลุ้นลุ้นลุ้น
ของคอย
สีฟ้า
โอ้
นี่เราสีฟ้า
ไอติมสีฟ้าเป็นไอติม
ปลาหมึก
แพนเดอร์ป๊อปแบบออปโตปัสโอ้โหลอกลายเป็นปลาหมึก
นี่สีฟ้าพอดีเลย
เข้ากับชุดไหม
ข้างใน
ไม่อันนี้มันสีน้ำเงินนะ
ข้าง
เฮ้ย
สีฟ้ามันก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
นี่สีนี่สีฟ้า
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
นี่สีน้ำเงินไง
ใช่ใช่สีฟ้าสีน้ำเงินใช้ได้
นี่ไง
นี่มันเลือดตา นี่ไงสีฟ้า
พี่ริยัตผ่านโอ้โหเรามาลุ้นกันต่อไปครับคนต่อไป
โอ้ของผม
นี่
เอง
ไหนไหนไหน
สีชมพูหรือสีแดงนะ
โอ้
ไม่ แน่นอนรับประกัน 100% สีชมพูผมเคยกินแล้ว
<laughs> นี่อันนี้เป็นไอติมแบบโคนนะครับสีชมพูก็ใกล้เคียงกับสีแดงเพราะว่าเป็นรสสตรอเบอรี่อ่ะแกะดูครับแกะดูหูหูเป็นไงเป็นไง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงเป็นสีชมพูโอเคอนุโลมให้ผ่านนะครับ
ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันสุดท้ายแล้วเหมือนห้อง
อันสุดท้ายของพี่เกต
เบส
โอเคอันนี้ผ่านแน่นอนเพราะว่า
เพราะว่าเหมือนกันไม่เบ๊ะเด๊ะเลย
ใช่ตรงเนี้ยตรงครีมเนี่ยเหมือนเสื้อเลยแล้วก็ตรงช็อกโกแลตเนี่ยเหมือนกางเกงเลยโอเคแกะเลยครับแกะเลย
ส่วนกางเกง อันนี้คือตามหลักสูตรเลย
ใช่ผ่านแล้วของพี่เกตผ่านเป๊ะๆเลย
ของทุกคนน่ะหนูคิดออกมาเลยว่าอันนี้ตรงเป๊ะๆเป๊ะๆหนูคิดให้
อ๋อพี่เกตช่วยเลือกเลยใช่ไหม
ต้อง
โอเคเป็นไงครับเป็นไง
อร่อยมากครับ
อร่อยไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เบสกับริยัตหน่อยพี่เบสครับ
ครับ
ไอติมโอริโออร่อยไหมครับ โหไหนลองเอาไอติมใกล้ๆเสื้อดิไปใกล้ๆเสื้อตัวเองดิโอเคหูสีเดียวสีดำเหมือนเสื้อเป๊ะๆอ้าวอันนี้ลอกหนวดปลาหมึกออกไปแล้วใช่ไหม
มันของผมมันหายไปแล้วมาเป็นสีชมพูไปแล้ว เอ้ยมีน้ำหมึกด้วย
อ๋อน้ำหมึกเพราะว่าเป็นไอติมปลาหมึกแล้วหนวดปลาหมึกหายไปแล้ว
เนื้อปลาหมึกกินหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะทำไมเบสเกตได้แบบไอติมเหมือนกันเลย
เป็นแฟนกัน
อ้าวเหรอ
เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
อย่าลืมไปติดตามช่องสองพี่น้องขี้แมวด้วย
โอเค
จะ30 subscribe แล้ว อีก2 คน
เด็กๆเด็กๆไอติมอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย